สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังหนังสือภาษาไทยมานีมานะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เล่มที่ 1 กันค่ะ สำหรับเล่มที่ 1 มีทั้งหมด 15 บท คือบทที่ 1 ถึงบทที่ 15 เราไปฟังกันเลยนะคะ บทที่ 6 เพื่อนใหม่ เมื่อฟังเรื่องขุนช้างขุนแผนจบ เด็กๆก็ลาลุงกลับบ้านวีระจึงชวนเพื่อนๆรวมทั้งเพชรไปเดินเล่นที่ริมบึงชายทุ่ง ระยะนี้ฝนเริ่มตกชุก น้ำในบึงเต็มเปี่ยม บางแห่งที่ตลิ่งต่ำน้ำจึงล้นออกมาท่วมทุ่งนา อีกไม่นานชาวนาก็จะทำนาได้แล้ว มานีชี้ชวนชูใจให้ดูดอกบัวในบึง บางกอดอกสีแดง บางกอดอกสีม่วง ชูสล่างอยู่เหนือน้ำใสสะอาดนกกินปลาหลายตัวบินโฉบเฉี่ยวอยู่ไปมา นกกระยางยืนจ้องจับปลาอยู่ตามริมบึง ลมพัดผ่านเย็นสบาย ท้องฟ้าเป็นสีคราม ปุยเมฆสีขาวล่องลอยไปตามลม ที่ริมบึง ฝั่งตรงกันข้ามกับที่เด็กๆยืนอยู่ มีชายคนหนึ่งสวมกางเกงขายาวและเสื้อแขนยาวสีกากี เขายืนหันหน้ามองไปทางด้านป่าสงวนวีระกระซิบบอกเพื่อนๆว่า ระยะนี้ตอนเย็นเขาออกมาที่ริมบึงคราวใด มักจะเห็นชายผู้นี้ยืนอยู่ตรงนี้ทุกที ปิติออกความเห็นว่าอาจจะเป็นพวกลักลอบตัดไม้ก็ได้ ต้องคอยสังเกตดูให้ดี ขณะที่เด็กๆกำลังกระซิบกระซาบกันอยู่ ชายคนนั้นก็หันกลับมาเห็นเข้าเขารีบเดินอ้อมบึงตรงมาที่กลุ่มเด็กๆทันที พอเข้ามาใกล้จึงแลเห็นว่าชายผู้นั้นมีร่างสูงใหญ่ท่าทางใจดี เขาทักขึ้นว่า สวัสดีเด็กๆ ฉันเห็นเธอออกมาเดินเล่นที่นี่เสมอ คงชอบธรรมชาติมากนะ เพชรถามแซงขึ้นว่า มาสำรวจสถูปหรือครับพอนึกขึ้นได้ว่าไม่ควรพูดแซงผู้อื่น เขาก็นึกเสียใจ ชายผู้นั้นทำหน้าฉงนย้อนถามว่า สถูปอยู่ที่ไหน วีระรีบพูดกลบเกลื่อนว่า เป็นเจดีย์ร้างครับ ชาวบ้านที่นี่เขาเรียกกันว่าสถูป พวกเราก็เลยเรียกตาม ชายผู้นั้นพยักหน้ารับพลางพูดว่าอ๋อ อย่างนั้นหรือ แล้วอมยิ้มหันไปพูดกับเพชรว่า เมื่อกี้ถามว่าฉันมาสำรวจสถูปหรือเปล่าใช่ไหม ไม่ใช่หรอก ฉันชื่อทวีป เป็นเกษตรอำเภอ เพิ่งย้ายมาที่นี่เมื่อต้นเดือนนี้เอง ฉันชอบที่ริมบึงนี้มาก กำลังคิดหาทางจะส่งเสริมเจ้าของที่ดินให้ปลูกพืชบางอย่าง เพื่อให้มีรายได้ตลอดปีดูบ้าง ไม่ได้มาสำรวจสถูปอย่างที่พวกเธอเข้าใจหรอก พอเด็กๆได้ฟังก็ดีใจ ยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ต่างบอกให้เกษตรอำเภอรู้ว่าตนชื่ออะไร เรียนหนังสืออยู่ชั้นใด เกษตรอำเภอพอใจมากที่เห็นเด็กๆมีอุปนิสัยดี กิริยาสุภาพเรียบร้อย ไม่มีท่าทางอวดดีหรือเย่อหยิ่งจองหอง เขายิ่งรู้สึกพอใจมากขึ้น เมื่อรู้ว่าเด็กทุกคนสนใจการเกษตร ลุงของวีระมีสวนผลไม้ ไร่พืชล้มลุกและปลูกพืชหมุนเวียน พ่อของปิติเป็นชาวนา เกษตรอำเภอบอกว่า วันหลังจะไปเยี่ยมลุงของวีระและพ่อของปิติ ผมออกมาที่บึงทีไร ผมก็เห็นท่านยืนอยู่แถวๆนั้นทุกที วีระพูด เกษตรอำเภอหัวเราะ อย่าเรียกฉันว่าท่านเลยนะ พวกเธอเรียกฉันว่าอาดีกว่า ฉันไม่ชอบเห็นใครทำท่าพี่นอบพี่เทาเกินไป ขอให้เราเป็นเพื่อนกัน เขาพูดต่อไปว่า ฉันไม่ค่อยชอบนั่งที่โต๊ะทำงานนานๆ ฉันชอบออกมาดูชาวไร่ชาวนา ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่รับผิดชอบงานเกษตร เพื่อจะได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำไร่ทำนา หรือการใช้อุปกรณ์ทางเกษตร สัปดาห์หนึ่งๆ ฉันจะออกไปเยี่ยมชาวไร่ชาวนา ที่อยู่ไกลๆประมาณ2 วัน พ่อของผมรับราชการ เราไม่มีสวนหรือไร่นา ได้แต่ปลูกพืชสวนครัว มานะพูด เธอเลี้ยงไก่ด้วยหรือเปล่าล่ะ เกษตรอำเภอถาม มานะสังเกตเห็นอากัปกิริยาของเกษตรอำเภอแล้ว มีความรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจ จึงพูดอย่างสนิทสนมว่า ไม่ได้เลี้ยงครับ คุณอาการุณาแนะนำผมด้วย ผมอยากจะทำงานเกษตรหารายได้ในยามว่าง เกษตรอำเภอยิ้ม เลี้ยงไก่ก็ดี ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรยุ่งยาก ได้กินไข่ กินเนื้อ ขายก็ได้ หาไก่พันธุ์ดีๆมาเลี้ยง แล้วทำเล้าให้มันอยู่และออกไข่ ถ้าเธอคิดจะเลี้ยงจริงๆ พรุ่งนี้เลิกเรียนแล้วไปหาฉันที่อำเภอ ฉันจะให้ไก่พันธุ์และจะไปช่วยเธอทำเล้าไก่ด้วย มานะยกมือไหว้ขอบคุณ ปิติพูดว่า ที่บ้านของผมก็เลี้ยงไก่ครับ แต่ไม่ได้ทำเล้าให้มัน มันนอนบนต้นไม้ แล้วออกไข่ในตะกร้าที่พ่อทำไว้ใต้ถุนบ้าน ควรทำเล้าแยกจากตัวบ้าน มันจะได้อยู่เป็นสัดส่วน ถ้าแม่ไก่มาฟักไข่อยู่ใต้ถุนบ้าน บางทีก็มีตัวไรจากไก่ขึ้นไปรบกวนคนบนบ้าน ถ้าปล่อยให้มันนอนตามต้นไม้ เวลาฝนตกมันอาจจะไม่สบาย และเป็นโรคระบาดตายก็ได้ เกษตรอำเภอพูด ปิติพูดต่อไปว่า ที่บ้านของผมมีสระร้าง ตอนนี้ฝนตกมีน้ำขังจนล้นสระ ผมอยากจะเลี้ยงปลา คุณอาคิดว่าควรเลี้ยงปลาอะไรดีครับ ที่โตเร็วขายได้เร็ว โอ้โห จะหาทางรวยเร็วแล้วสิ ทีนี้ เกษตรอำเภอพูดพลางหัวเราะ ฉันคิดว่าเลี้ยงปลานิลก็ดีนะ ไปหาฉันสิ ฉันจะให้ ฉันเพาะพันธุ์ปลานิลไว้เยอะ แต่ทางที่ดีต้องขุดลอกสระเสียก่อนจึงค่อยเลี้ยงปลา เธอจะให้ฉันไปช่วยขุดไหมล่ะ ขอบคุณครับ ดีเหลือเกิน ปิติตอบ พี่ๆผมหลายคนเขาก็ว่าจะขุดอยู่เหมือนกัน ถ้าคุณอาว่างจะไปแวะดูสักวันก็ดีครับ เพื่อจะได้แนะนำให้ถูกต้องยิ่งขึ้น เกษตรอำเภอหันมามองมานีกับชูใจแล้วถามว่า เธอสองคนนี้ล่ะจะเลี้ยงอะไร ฉันเลี้ยงสุนัขกับนกแก้ว และจะช่วยพี่มานะเลี้ยงไก่ค่ะ มานีตอบอย่างสุภาพเรียบร้อย ฉันเลี้ยงแมวค่ะ เวลาว่างก็เย็บกระทงส่งแม่ค้าห่อหมก ชูใจตอบ ดีจริง พวกเธอเป็นเด็กน่ารักมาก ฉันอยากให้เด็กอื่นๆมีความคิดและขยันเหมือนเธอ ถ้าเธอทำอะไรแล้วได้ผลดี ก็ชักชวนให้เพื่อนฝูงทำตามด้วยนะ เกษตรอำเภอพูดแล้วชวนเด็กๆกลับบ้าน ในขณะที่เดินไปด้วยกัน ทุกคนพูดกันไปเบาๆ มิตรภาพระหว่างเกษตรอำเภอกับพวกเด็กๆ เริ่มทวีความสนิทสนมกลมเกลียวกันขึ้นทีละน้อยละน้อย ดวงอาทิตย์คล้อยต่ำลงมามากแล้ว นกกาบินกลับรัง ส่งเสียงร้องเซ็งแซ่ฟังไม่ได้สับ ต้นมะเกลือกำลังออกดอกดก มีนกมาทำรังอยู่หลายคู่ เพราะไม่มีใครรังแกหรือทำอันตรายมัน เกษตรอำเภอเล่าถึงประโยชน์นานับประการของธรรมชาติให้พวกเด็กๆฟัง เขาเล่าสนุกน้ำเสียงมีกังวานชวนฟัง ทำให้น่าเลื่อมใส บ้านพักของคุณอาอยู่ที่ไหนครับ ปิติถาม ฉันเช่าบ้านเล็กๆอยู่แถวหน้าที่ว่าการอำเภอ ถ้าพวกเธอว่างก็ไปเที่ยวที่บ้านฉันบ้างสิ ฉันอยู่คนเดียว ใครทำอาหารและซักเสื้อผ้าให้คุณอาละครับ วีระถาม เกษตรอำเภอยิ้ม ฉันทำเองสารพัด ถือหลักอยู่ง่ายกินง่าย เพชรถามต่อไปว่า แล้วภรรยาของคุณอาล่ะครับ ไม่มาอยู่ด้วยหรือ เกษตรอำเภอหัวเราะ ฉันยังไม่มีภรรยาหรอก เพราะยังไม่ได้แต่งงาน ไม่ช้าก็ถึงบ้านวีระ เจ้าจ๋อนั่งยองๆอยู่บนขอนไม้ท่อนหนึ่ง มันทำท่าเหมือนนั่งคอยวีระ พอมันเห็นวีระและเพื่อนๆ ก็ร้องเจี๊ยกเสียงลั่นด้วยความดีใจ แต่ไม่กล้าเข้ามาหา เพราะมันกลัวเกษตรอำเภอซึ่งเป็นคนแปลกหน้า วีระเดินเข้าไปดู เขากลัวว่ามันจะซุกลูกไก่ไว้ถอนขนอีก เจ้าจ๋อได้จังหวะก็โดดกอดคอวีระ วีระพามันมาหาเพื่อนๆ เจ้าจ๋อนี่เกเรมาก ชอบจับลูกไก่มาถอนขน และเล่นจนตายไปเกือบหมดแล้ว วีระพูด เกษตรอำเภอจึงบอกอุบายว่า ให้เอากะปิทาตัวลูกไก่สักตัวหนึ่ง ให้เจ้าจ๋อจับไปถอนขน พอเจ้าจ๋อดมดูได้กลิ่นกะปิ มันจะโยนลูกไก่ทิ้งทันที และไม่ยอมจับอีกเลย เพราะลิงเกลียดกะปิ แล้วมันจะเอามือเช็ดถูกับพื้นดินหรือต้นไม้ บางทีก็ใช้ไม้ขูดจนกว่าจะหมดกลิ่นกะปิ วีระต้องรีบล้างมือให้มันจนหมดกลิ่น มิฉะนั้นมือของมันจะเป็นแผล เด็กๆได้ฟังก็หัวเราะชอบใจ วีระบอกว่าจะลองทำดูเพื่อดัดสันดานเกเรของเจ้าจ๋อ ตอนนี้ยังไม่เย็นมากนัก ผมอยากจะเชิญคุณอาเข้าไปในบ้าน ถ้าลุงได้รู้จักคุณอาคงจะพอใจมาก วีระพูด เมื่อฉันย้ายมาใหม่ๆ ก็ได้ยินกิตติศัพท์คุณลุงทรัพย์ประสมสุขของวีระอยู่เหมือนกัน ว่าเป็นชาวสวนที่ขยันขันแข็ง พืชพันธุ์ในไร่ในสวนก็ให้ผลดี ตกลงฉันจะเข้าไปพบคุณลุงของเธอ เกษตรอำเภอพูดพลางเดินตามวีระกับเพชรเข้าไปในบ้าน ส่วนมานะ มานีปิติและชูใจ ขอตัวกลับบ้านก่อน เด็กๆไหว้ลาเกษตรอำเภอ เขาย้ำคำสัญญาว่าจะไปเยี่ยมที่บ้านของเด็กๆทุกคน